เห็นหน้าพี่ป๋องแล้วอยากฟังเรื่องผีครับ
นี่จะนี่จะฟังก็ฟังอะไรเงี้ยเหรอ
โอ้โห นิกกี้
เรื่องที่มาเก๊า
ไปไปถ่ายรายการที่มาเก๊าครับอาจารย์ลิงครับ ผมก็ไปถ่ายรายการที่โรงแรมผมจำชื่อโรงแรมไม่ได้ครับพอตื่นเช้ามาก็มาทานข้าวที่เบรคฟาสต์อะพี่พอทานข้าวเสร็จอะจำได้ว่าลืมเสื้อแจ็คเก็ตผมก็เลยบอกทีมงานว่างั้นเดี๋ยวผมขอขึ้นไปเอาเสื้อแจ็คเก็ตบนห้องก่อนจังหวะจะลงมาล็อบบี้ข้างล่างผมว่ากดลิฟต์ ทุกครั้งที่กดลิฟต์อ่ะมันก็เวลาลิฟต์มามันก็ไม่มีเสียงมันก็มามันก็เปิดทั่วไปครับแต่ว่าครั้งนั้นอ่ะผมได้ยินเสียงลิฟต์พอลิฟต์กำลังจะมามันมีเสียงลิฟต์แบบตึ้ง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 แล้วลิฟต์มันก็เปิดครับพี่ลิง
ซามาโอ
แต่ว่าพอเปิดอ่ะวันนั้นจำได้ว่ามันเปิดแค่แบบเศษหนึ่งส่วนสี่ของลิฟต์มันเปิดแค่แบบนิดเดียวอ่ะ
เหมือนเปิดไม่หมดเออ
พอมองเข้าไปข้างในอะครับมันไม่ใช่โถงลิฟต์ แต่มันเป็นแบบสายสลิงลิฟต์
เออ
สายสลิงลิฟต์เป็นเหมือนลิฟต์ยังไม่มาแต่มันเปิดก่อนมันเหมือนลิฟต์ช็อตอ่ะ พอนอกจากนั้นอ่ะมันมีมือคนพี่ มันมีมือคนพี่ ออกมาข้างนอกใส่ถุงมือกาวหมอเรื่องจริงพี่ป๋องใส่ถุงมือกาวหมอแล้วก็ลูบ ลูบออกมาลูบพอลิฟต์จะปิดอ่ะมือมันก็ปุ๊บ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  หายเข้าไปพอสุดท้ายเหมือนเขาอยากให้เราเจอคนเดียวอ่ะพอลิฟต์ปิดปุ๊บ สักห้าวิมึงก็จะมีแบบคนเดินมารอลิฟต์ทั่วไปแค่นั้นเองเรื่องจริง
แต่ไม่ใช่ถุงมือช่างนะไม่ใช่
ถุงมือกาวหมอแล้วครับจำได้แบบติดตาเลยมาเก๊า
ผมเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหม่
เออ
แล้วย้ายปกตินอนกับพ่อพ่อก็จะเปิดไฟให้เจ้าที่ตีจูเอียะที่บ้านเป็นคนจีน วันนั้นอ่ะไม่ได้เปิดไฟเพราะไม่รู้แล้วก็ไปนอนอยู่นอนนอนอยู่บนเตียง กลางคืนอยู่ๆก็มีคนมาดึงมือผมขึ้นจากเตียง ผมก็ไม่กล้ามองเพราะผมกลัวผมก็มองผมเห็นเป็นขา แล้วเขาก็ลากมือผมอะจากเตียงผมอะลงมาที่ข้างล่าง ตรงหน้าตีจูเอียะ แล้วเรารู้สึกว่ามันมืดมากตรงนั้น แล้วผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วลงไปข้างล่างก็คือมืดจริงๆแบบแบบทุกอย่าง
เราลืมเปิดไฟ
ลืมเปิดไฟ
มันแล้วเราก็ลงไปใหม่อีกทีหนึ่งถูกไหม
ใช่ก็เลยเปิดไฟให้เขา
แล้วก็เจ้าที่มาเตือนแหละ
เจ้าที่บอกว่าเฮ้ยเปิดไฟให้หน่อย
ตอนนั้นเพิ่งย้ายไปอยู่ใหม่ๆเดือนแรก
ตอนนั้นถ่ายเรื่องสติแตกอยู่เป็นถ่ายลงงิ้วใน
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าแต่งเซตเป็นงิ้วแล้วก็แอนดิวจอห์นดีแลนก็ยืนกันอยู่แล้วก็จะว่า action ก็สักพักนึงมีคนแก่มายืน มายืนเราก็ดูมอนิเตอร์บอกเอาคนแก่ลงไปคนแก่ลงไปเขาจะถ่ายหนังคนแก่แต่งชุดแบบผ้ามันๆน่ะเราก็ยังไงก็ยังเห็นอยู่นี่ไงแต่เขาก็บอกว่าไม่มีนี่ไงเราก็เอ๊ยยังไงดีก็กลัวก็เลยเดินเข้าไปจุดจุดธูปอ่ะ เพื่อขอขมาศาลว่าเราจะถ่ายเพราะเราต้องเผาโรงงิ้วด้วยไง พอเรากดเสร็จทุกคนดาราเข้าไปเสร็จพอเงยหน้าขึ้นมาลุงคนที่ยืนอยู่นั่นนะ
อยู่ในรูป
ในรูปเลย
คนลุก
จากนั้นรีบ ถ่ายแล้วก็กลับเลย
ขนลุกเลยอ่ะ
ยืนยิ้มอยู่
ตาฟรีละ
ของหนูอ่ะมันเกิดขึ้นที่คอนโดเก่าค่ะคือเราอ่ะชอบฟังเพลงใช่ไหมคะแล้วเราทุกครั้งที่ฟังเพลงอ่ะจะปิดลำโพงอันใหญ่แบบ Marshall ตัวใหญ่ ปิดทุกครั้งที่ออกจากห้องอย่างเงี้ยแล้วมันจะมี iPad ที่เชื่อมกันสองอันใช่ไหมคะเราต้องเปิดจาก iPad เพื่อที่จะเชื่อมลำโพง เสร็จปุ๊บวันนั้นไปทำงานแล้วกลับมาเพลงมันเปิดหนูก็งงว่าแบบ เปิดได้ไงอะไรเงี้ยแบบทำไมถึงเปิดอะไรเงี้ยทีนี้ก็ไปดูว่าแบบอันไหนเปิดอยู่บ้างอะไรเปิดอยู่บ้างเงี้ยสรุปคือลำโพงอะมันเปิดแต่ iPad อะมันไม่ได้เปิดก็ไม่ได้คิดอะไรมันก็จะมีบางวันที่หนูอาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วเปิดเพลงฟัง อยู่ดีเขาก็ปิดเพลงหนูแล้วก็เปลี่ยนเพลงหนู
ไม่ชอบเพลง
ใช่เขาอาจจะไม่ชอบเพลงที่หนูฟัง
ต้องเปิดเพลงฉลามดูเผื่อ
อ๋อ
แต่เขาชอบมากจนไปหาเจ้าของเพลงเลยนะ
แจ้งไหนแจ้งลองเล่าสิ
ตอนที่ผมบวชเนี่ยที่วัดผาสุกแถวๆเมืองทองธานีเนี่ยก็คือตอนนั้นน่ะเป็นช่วงเบญจเพสบวชให้แม่เจ้าวาดเนี่ยก็โกนหัวสักพักเลือดมันค่อยๆไหลมาจากผมอะ เลือดไหลลงมาตรงหน้าเนี่ย
เป็นเลือด
ใช่ครับเลือดไหลมาแบบเริ่มเต็มหน้าเลยเจ้าวาดก็บอกเฮ้ย จะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบผมก็บอกว่า ก็ต้องบวชอ่ะเพราะว่าเลือกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไหลไหลไหลมาไม่หยุดเลยอะไรเงี้ย
ไหลเพราะอะไร
ขี้กากที่หัวแล้วก็มีดมันมันมันไป
มันไปขูดเนี่ยเหรอไปขูดเนี่ยเหรอ
เป็นรังแคครับ